คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาหายินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับเกมสุดคลาสสิกอย่าง Viking Unleashed เนาะแล้วก็อยู่กับพี่เหมียวเหมือนเดิมเช่นเคยคุณผู้ชมกับงบวันนี้นะ หอบมาที่ หกพัน ว่ะ เบาๆแล้วกัน วันนี้ขอหนักๆเลยแล้วกันเปิดสักร้อยหนึ่งน่าจะได้อยู่แปดหมุนโอเค มาเหลือไว้สัก พันกว่าบาทคุณผู้ชม ไม้แรกขอโหดๆแล้วกัน ขอเดือดเดือดแล้ว เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยหิวแดกข้าวห้าวแดกเกลือไหมล่ะมึง โอ้เหลือพันเจ็ด เอาไงอะต้องแก้เกมใช่ป่ะแบบเนี้ย ขอเล่นสัก เบ็ดยี่สิบแล้วกันทั้งนั้นอะ อืมหมุนสด หมุนสดไปก่อน เผื่อฟุก โอ้น่าจะซื้อที่ห้าสิบเนาะเมื่อกี้ ไม่น่าห้าวเลยว่ะ แต่เหมียวมันอยากสุดไงเป็นไงไอ้เหี้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยอะ แดงแป๊ดคุณผู้ชม ไม่เป็นไรฮะแก้เกมกันใหม่ฮะเซตกันใหม่เซตกันใหม่ ขอลองสลับหมุนสดดูบ้างคุณผู้ชมเปลี่ยน feel ใครที่ผ่านไปผ่านมานี่ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมก็มีแจกมาเรื่อยๆเลยนะใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อคุณจะไม่พลาดนะจ๊ะคลิปใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆเนาะ ฝากไว้ด้วยจ้ะ โอ้ไวกิ้งสองตัวสี่สิบ ตอนนี้คือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ โอ้โห ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้นะแบบเนี้ย จะไม่เป็นไรอะเราไอเหมียวมัน มันรวยแล้วอะตอนเนี้ยอืม ไอเหมียวมันชิวๆว่ะ อุ๊ย ยังไงดูทรงกันไปเรื่อยๆนะน่าจะไม่มีอะไรง่ายๆนะเพราะว่าข้างนอกมันก็เฉยๆแบบนี้แหละคุณผู้ชมสำหรับไวกิ้งเนาะ มีคิว เดี๋ยวกดไปสักพักถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ ลองลงไปซื้อที่เบ็ดสิบแล้วกันคุณผู้ชม พยายามแก้เก็บแล้วเป็นไวกิ้งหรือเปล่าโอ้โห เป็นเจเน้นๆว่ะ ไม่เคยเจอเลยไวกิ้งเนี่ยอยากเจอสักทีนะเต็มแผงเต็มกราฟเนี่ย ไวกิ้งเหนาะเหนาะ ไม่เคยได้ฮะคุณผู้ชมต้องยอมรับเลย ว่าออกยากจริงด้วยความที่ว่า drop rate มันน้อยด้วยแหละ ส่วนใหญ่ก็ อย่างมากก็เป็นอ้วนส้มนะ หรือไม่ก็คุณลุง แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็เป็นพวกตัวอักษรนี่แหละ เอ เจ สิบ เก้า อะไรก็ว่ากันไป ได้แค่นี้จริงๆฮะ โอ้โห เงียบกริบ น่าจะต้องลงไปซื้อว่ะคุณผู้ชม เกมนี้มันต้องซื้อนะ เพราะว่าหมุนสดแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ มา สิบ บาทว่ะ เอา สิบก็ได้ สิบก็ได้ ว่าจะไปยี่สิบเดี๋ยวแม่งห้าวอีก เดี๋ยวหมดตูดอีก มาฮะ เอาจริงๆเบ็ดสิบก็มีสิทธินะ ที่จะได้ทุนกลับคืนมาคุณผู้ชม อยู่ที่ว่าเกมวันนั้นมันจะเป็นยังไง มันจะแจกเราดีมากน้อยแค่ไหนอะ ก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละ ขอคูณห้าก็พอแล้วกัน ไม่อยากหมุนเยอะว่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุนเราเริ่มร่อยหล่อลงไปมากฮะ มาสิบคูณห้า เหลือห้าร้อยอ่ะตอนเนี้ย ต้องพยายามดึงเกมกลับคืนมาให้ได้ฮะ ต่อให้ จริงๆก็ไม่อยากเกลือนะ ไม้นี้เอาจริงๆ เพราะว่าพี่เหมียวน่าจะเคยนะ เคยเล่นเบ็ดสิบแต่ว่าแตก หกเจ็ดพันก็มีนะ มันอยู่ที่ดวงด้วยอ่ะ แต่ก็นานๆทีแหละจะมีแบบนั้นคุณผู้ชม อุ๊ยมีอะไรหรือเปล่าช่องแรกไวกิ้งหรืออะไรไหมสวยๆไม่ได้ฮะ โอ้ร้อยสามบาทดีกว่าไม่ได้อะไรฮะ เก็บเล็กผสมน้อยไป ตอนนี้เราไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับมันมากฮะ โอ้เหลือสามหมุนนะคุณผู้ชม อยู่ที่คูณเก้าตอนนี้ และยังไง ยังไง โอ้มีค้อนเชื่อมด้วยนะ วายตรงนี้สวย โอ้แล้วเป็นสิบ แม่ ไม่น่าจะพลิกว่ะ <laughs> ไม่น่าจะพลิกว่ะ แต่อะไรก็ไม่แน่นะ ปาฏิหาริย์เราก็สร้างมาหลายทีคุณผู้ชม โอ้โห มาที่ห้าร้อยแปดสิบเก้า บอกเลยว่าอย่างเกลือ อย่างขี้ๆต้องมีพันหนึ่งนะ ไม้สิบบาทเนี่ย มา ให้มันจบที่รุ่นเรา สุดท้ายและท้ายสุดแล้วมั้ง ไม้นี้ อย่าแดงพอว่ะ ขออย่างเดียว บางช่วงมันก็กดง่ายนะ นั่นไง บางช่วงมันก็หมุนแล้วมันก็แบบผ่านฉลุยอ่ะ แต่บางช่วงมันก็ไม่ไหวจริงๆนะ กลายเป็นว่าเหลือที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขอย้ายไปเล่น พี จี หน่อยละกันคุณผู้ชมสำหรับทุนเนาะ วันนี้เหลือที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้พอ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วกันวันนี้แม่งเรียบร้อยเลยว่ะเกมไปตามระเบียบมาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรขำๆแล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชมแล้วก็กิจกรรมก็รอติดตามได้เรื่อยๆเลยใครที่ได้รางวัลในกิจกรรมนี้สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้ว โอเคฮะ